อยากได้หนูแฮมสเตอร์มันน่ารักหนูอยากเลี้ยงอันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับ
สองแสน ก่อนนะ
น่ากินน่ารักโอเค
หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
จะ หนูไม่รู้ เนี่ยเดี๋ยวกินให้ดู
อุ๊ยขันติกินไม่ได้ลูก มันไม่ดีนะลูก
อืมอืม
โอ้โห โอ้ยฉันเครียดกับลูกคนนี้แล้ว
อืม อ่ะคลิปนี้นะครับเป็นการแสดงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับอาหารที่ที่กินนะครับเป็นอาหารของคนนะนะครับเจ้าหนูเนี่ยก็อยู่แต่ในนี้นะครับไม่โดนไม่มีเชื้อโรคที่มายุ่งกับส่วนของอาหารตรงนี้ทั้งหมดอันนี้ก็ไม่ใช่ทรายจริงๆนะครับบอกเลยนะครับว่าของจริงห้ามกินเด็ดขาดนะครับอันตรายแล้วก็สกปรกนะครับห้ามกินเด็ดขาดนะครับอันนี้นะครับทำมาจากขนมนะครับแล้วก็ของกินจริงๆที่สะอาดปลอดภัยนะทุกคนนะครับใครชอบความแปลกใหม่แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะครับแล้วก็กดติดตามช่องขันติไว้เลยนะครับติเนี่ยมีคลิปอาหารแปลกๆนะครับมาให้ดูเรื่อยๆเลยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ถึง สามหมื่น ไลค์นะครับแล้วก็ไปชมกันเลย
สวัสดีทุกคน วันนี้แม่เป็นแม่ใจดีที่สุดเลย ขันติ ขันติอยู่ที่ไหน
แม่ครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องขันตินะครับแม่ติอยากได้อย่างเงี้ยติอยากเลี้ยงแม่ดูนอนน่ารักแม่ดูดีน้องเดินแบบนี้
ไม่ได้ลูกไม่ได้
โอ้ยติอยากเลี้ยงอะแม่เนี่ยติไม่มีเพื่อนเลยนะเวลาคุยกับน้องก็เหมือนไม่ได้เหมือนคุยกับคนอะแล้วติอยู่กับพ่อกับแม่ก็เหมือนไม่ได้อยู่เลี้ยงอย่างงี้
แบบนี้ที่บ้านแม่จับกินหมดเลยแล้วลูก
โอ้เรียกว่าหนูแฮมสเตอร์แม่เห็นไหมมันน่ารักอ่ะอยากได้อ่ะหนูอยากได้หนูแฮมสเตอร์มันน่ารักอ่ะมันน่ารัก
หยุดเลยหยุดเลยไปไปซื้อผักกับแม่ที่ตลาด
วันนี้ทำเมนูอะไรดีนะน่ากินจริงๆเลยดูสิอืม
ผมอยากได้หนูแฮมสเตอร์แม่ก็มันว้า
君の虜になってしまえばきっと。
แม่ นี่มัน หนูแฮมสเตอร์
ไม่ใช่ นี่หนูทอดหนูทอด
หนูไม่อยากเลี้ยงแบบนี้
ไม่เอาลูกไม่เอาลูกสกปรกลูกไม่เอาขันติไม่เอาลูก
โอ้ มันน่ารักจะตายอะหนูอยากเลี้ยงอันนี้ตัวละเท่าไหร่ครับ
สองแสน เป็นโลนะไม่ใช่เป็นตัว โลละ
เขาขายเป็นโลอ่ะ ถ้าเอาแค่หูเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณหนึ่งหมื่น
แม่หูหมื่นหนึ่ง
ได้ลูกไม่ได้ไม่เอาลูกไม่เอานะไม่ ไม่ดีลูก
มันทำไมไม่ดีมันน่ารักหนูอยากเลี้ยงมันเดี๋ยวผมขายไตให้ครับ เอามีดมานี่ผมจะขายไตเล็กหนูแฮมสเตอร์
โอ้ไม่ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้ลูกเดี๋ยวแม่ซื้อให้
อื มเนี่ยหนูบอกแล้วว่าแม่ว้ายมือพลาดอ่ะ งั้นผมเอาตัวนี้นะครับตัวนี้ตายแล้วไม่รอดแล้วดูสิ ตัวนี้ตายแล้วเอาตัวนี้ครับพ่อค้าเออแม่ค้าหรือเปล่าเนี่ยทำอุ้ยอุ้ยแม่ค้าลืมดูหน้าตา แม่คนขายหนูรูปร่างเหมือนหนูเลยเนาะ
แม่ค้าแม่ค้าคิดตังค์ลูกชายจะซื้อ
แต่งตัวนะเอาตัวเนี้ยดูสิมันพร้อมที่จะขึ้นเขียงแล้ว
ก่อนนะ
น่ากินเออน่ารักโอเค
หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ
จะ แม่เป็นล้านเลยอ่ะแต่หนูอยากได้อ่ะแม่มันน่ารักดูดิ
เป็นล้านเลยแม่ค้า
ลดให้หน่อยได้ไหมอ่ะเหลือสักห้าบาท
ใช่ค่ะ น่าจะไม่ได้นะคะ ลดให้หมื่นหนึ่งค่ะ
โอ้โห
โอ้
ลดอีกหน่อยเถอะแม่ค้าโอ้ลูกชายฉันอยากได้มากเลย
เอางั้นให้ฟรีไปเลย
ว้าว
แค่นี้ฉันก็เลี้ยงไม่ไหวแล้วค่ะ เพราะว่ามันสนมาก
ไม่จริงอ่ะน่ารักจะตายอันนี้อันนี้รูดบัตรเครดิตเดี๋ยวผมรูดให้ ขอตังค์ทอนด้วย นี่ครับแม่ ได้ตังค์มาด้วย โอ้ยเอาเลยใส่ถุงใส่ถุง เย่ ได้แล้วดีใจจังเลยแม่หนูได้หนูแล้ว ไปกันเถอะอ่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะ การเลี้ยงต้องมีกรงและอาหารนะคะ
อ๋อเหรอมันกินอะไรอะครับอ๋ออาหารเม็ดอ่ะอันอันอันนี้หรือเปล่าครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงว่ามันชอบหรือเปล่าใส่นี่คนนี้มาเดี๋ยวตายอ่ะเหมือนกระโถนเลยนะอร่อยหรือเปล่าครับ
อร่อยค่ะ ลองชิมได้เลยค่ะ
แม่ โอ้ย แม่
ของหนูนะลูกอาหารหนูติกินไม่ได้นะลูก
อุ้ยหนู หนูลืมมันอร่อยฮะเอาไปแล้วนะ
เชิญค่ะ ฉันเพิ่งเคยเจอลูกค้าประหลาดแบบนี้
แม่ครับมันต้องเตรียมกรงนะแม่หนูอ่ะ
มันเลี้ยงไม่ง่ายเลยนะบอกแล้วไม่ให้ซื้อไม่ให้ซื้ออะเวลาซื้อก็ไม่มาเป็นภาระลูกตลอดเลย
เอ๊ะสลับบทกันหรือเปล่าเนี่ย
ยุ่งยากเอาหงอาหารก็ต้องซื้อให้ทุกอย่างหนูไม่เท่าไหร่ลูกกงมันจะแพงกว่านะลูก
ไม่เอาความจริงมาพูดสิครับ
ลูกนี่แม่ไปขอแบ่งเขาตอนตัดต้นไม้มาลูก
โอ้ ให้หมดเลยหนูมันจะได้ไม่เจ็บแม่มันต้องมีบ้านหนูด้วยแม่บ้านหนูอ่ะบ้านหนู
นี่ไงเราแม่เสกมาให้ลูกแล้ว
โอ้ ยน่ารักจังเลยทุกคนมาดูใกล้ๆสิโอ้
อุปกรณ์ของหนูลู
โอ้ใช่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 ที่เอาไว้ครอบมันไม่ให้มันหนีออกไปไหนใช่ไหมแม่
ก ใช่ลูก
แม่แม่สิไม่เคยเลี้ยงหนูเลยทุกคน
ไม่เคยไม่เคยเลี้ยงหนู
อันนี้มันเป็นล้อวิ่งนี่ไม่เห็นหรอเวลานั้นหนูจะอยู่ตรงนี้แล้วก็วิ่งกุ๊ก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 
ใส่น้ำให้หนู
โอ้ใส่อาหารนี่นี่จุกขวดน้ำ <laughs> แม่เราอุปกรณ์เราเลี้ยงครบแล้วว่าเราเอาลูกหนูมาปล่อยเลยไหมเอา
ได้สิลูกแต่แม่ว่ากรงมันจะโล่งๆไปนะลูก
เออเออต้องมีตะแกรงตายแล้วตอนนั้นแล้วเดี๋ยวหนูหนีไปเอาตะแกรงมาเดี๋ยวหนูหนี
ไปไปเดี๋ยวแม่ไปหาซื้อก่อนลูก ขันติแม่ไปซื้อกรงมา ทางร้านค้านะเขาบอกว่าจะต้องมีกรงแล้วก็มีสายอาบน้ำให้หนูด้วยลูก
ต้องมีทรายอาบน้ำด้วยเหรอไม่รู้เลยอ่ะ
สายอาบน้ำด้วยเนี่ยแม่ เนี่ย
เททรายลงไปเอาไม่ต้องเยอะหรอกเห็นไหมสวย
มีความสุขจริงนะตั้งแต่ได้หนูแฮมสเตอร์มาเนี่ย
เวลาเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์เราก็ต้องให้อาหารให้เต็มที่นะครับในกรงในกรงนี่อาหารนี่แม่ค้าหน้าหนูให้ติมาทุกคนใส่ลงไปในถ้วยอาหารเลยโอ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก
อุ้ยขันติให้น้อยๆสิลูก
ไม่ติกลัวน้องมันไม่อิ่มอ่ะแล้วเราจะเลี้ยงเขาดีไหมครับติไม่แน่ใจเป็นการเลี้ยงสัตว์ครั้งแรกของเตีย
ถ้าเป็นบ้านแม่นะย่างลูกย่างหอมมากเลยอะ
เราต้องย่างใช่ไหมแม่
ใช่ลูก
ถ้าเรารอเขาออกลูกอะแม่เราจะได้กินลูกเขาด้วยนะ
เออจริงด้วยจริงด้วย
เฮ้ย ป้อนอาหารเขาไว้ก่อนเนาะพอเขามีลูกเนี่ยเราจะได้สบาย ตื่นแต่เช้าเลยดีใจอะเหอะหนูใหม่ๆเนาะก็ต้องแบบว่ามาดูหนูก่อนอู้หวัดดี
หนูเลยลูก
หนูมีลูก
ฮะ
แม่น้องมีลูก
จริงด้วย
ลูกโอ้ยหลายตัวเลยแม่
ตัวหนูอุ้ยน่า รักน่ารักอุ้ยตัวนี้น่ารักมาก
น่ารักมากเลย
อุ้ยอุ้ยจุ๊บจุ๊บ
ที่จะกินก่อนเลยนะแม่
จุ๊บยายาลูกยามันน่ารักมากแม่กินไม่ลงลูกอุ้ย
อืมงั้นที่กินตัวใหญ่ก็ได
ไม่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 ลูกกินไม่ได้ลูกแม่พูดเล่นนะลูก
้ ก็แม่บอกว่ากินได้อ่ะแม่งั้นติขอเงินไปซื้อขนมหน่อยผมหิวแล้วว่า
โอ้ไม่ได้ลูกก็แม่ซื้อของหนูเนี่ยเต็มหมดเลยนะลูกแม่ไม่มีตังค์ติดตัวแล้วลูกเนี่ยก็อุปกรณ์ของหนูเนี่ยเพียบเลยไหมเนี่ยเนี่ยหนูเนี่ยเนี่ยหนูกงเนี่ยอาหารนี่งั้นเดี๋ยวแม่ออกไปทำงานก่อนนะลูกไปหาเงินมาก่อนนะลูกลูกลูกดูหนูไปก่อนนะลูก
ฮะ อืมก็ได้ครับโหดูยากดูเย็นอีกแล้วอ่ะหอมจังเลยอืมกินไหมไม่กินเหรอโอเค ฮะ อร่อยมากอืมแค่นี้โวยวาย อืมเนี่ยรอแม่นานหิวไม่ไหวแล้วไม่รอแล้วอืม แย่งของหนูกินนั่นแหละดูสิมีทานตะวันมีถั่วด้วยแล้วก็มีขนมด้วยอืม อืมอร่อย อืม กินได้เหรออืมอร่อยอืมอ๋ออร่อย อ้าวล่วงแล้วเก็บจิ สนมากใช่ไหมกินซะเลยนี่ อืมลูกเธออร่อยมากเลย อร่อยมาก
โอ้ยขันติแม่ไปทำงานมาเนี่ยโอ้ยแม่เหนื่อยเหลือเกินหนูให้ชื่นใจสิเอ๊ะหนูหายไปไหนตัวนึงขันติขันติเห็นไหมลูก
อืมมันน่าจะอยู่ในบ้านแล้วก็วิ่งหนีไปแล้วมั้งแม่
หนู
แม่ครับชีสที่แม่ทำนี่แม่ทำให้หนูเหรอครับ
ได้ไม่ได้ของหนูลูกของหนูของหนูขันติ
ได้ค่ะ ได้อ๋อ
ขันติหิวขนาดนี้เลยลูก
อืมช็อกโกแลตข้างใน
ช็อกโกแลต
อ่ะ
กินโอ้โหกินได้ลูกขันติอุ้ยมันอันตรายหรือเปล่าลูก
อ่าทำ กินได้เลยแม่อืมอร่อยตายเนี่ยของหนูว่าหมูไส้ช็อกโกแลตทุกคน
โอ้
ระหว่างที่ฉันกินนะทุกคน ดูสินางก็กินพร้อมฉันเลยทุกคน
กินไม่ได้ลูกนี่มันเป็นของหนูไม่ใช่ของคนนะลูก
ใช่สิแม่เนี่ยเดี๋ยวกินให้ดู
อุ๊ยขันติกินไม่ได้ลูกอันตรายลูกไหนไหนเห็นขันติกินจังไหนแม่ลองกินบ้างสิ
อืม แม่ แม่ไปแย่งหนูกินได้ยังไงกินอ่ะกงกงก็ไม่กินอ่ะ
อุ๊ยขันติกินกองเลยแล้วลูก
ใช่แม่อยากกินมากเลย
มันอันตรายนะลูก
มันกินได้กินได้กินอยู่ยังไงไม่เห็นเป็นไรเลย
โอ้ลูกบ้านเราก็ไม่ยากจนขนาดนั้นนะลูกถึงได้มากินของแบบนี้นะลูก
ก็ไม่รู้ว่าหนูอยากกินนะหนูขันติก็กินได้ทุกอย่างมาตั้งตลอดแล้วนี่แม่บ้านมีสองหลังอ่ะให้หนูไว้หลังหนึ่งเนาะอีกหลังจะกินเลยนะ
อุ๊ยขันติมันไม่ดีนะลูก
อืมอืมอืมอร่อยมากเลยนะอ่ะถ้าไม่ให้หนูใช้เจาะ <laughs> ตอนนี้อะไรอ่ะหนูดิ้นหนูดิ้นหนูเป็นไหมนี่น่ารัก
อุ้ย วิ่งแล้ว
แม่เอาแม่
อุ้ย
หนูไม่ หนูไม่วิ่ง
อุ้ยหล่นเลย
หนูไม่วิ่งเลยแม่ มันไม่วิ่งเลยอ่ะไม่ได้ดังใจเลยอ่ะอืม อืมไม่ต้องใจอ่ะน่ากินจังเลยแม่
อย่างอื่นแม่ก็ว่าโอเคนะลูกแต่เนี่ยว่าแม่ว่ามันแข็งนะลูก
เดี๋ยวแม่ว่าที่หนูกินเมื่อกี้มันโอเคแล้วเหรออืม
โอ้โหกินได้ยังไงเนี่ยโอ้ยเพราะขันติใช้แฮปฟันหรือไงลูกฟันได้แข็งแรงอย่างเงี้ย
อืม ใช่แล้ว
โอ้ย
ล่าสุดที่เรากินเลยหนูหลับตายหลับนิ่งไม่รู้ตัวเลยนะปากหลับของเราก็มีอยู่มันสวยเหมือนกันเลยแม่
ขันติ
แม่ยังไงก็กินกระปุกน้ำไปเลยที่เคยเห็นทำไมหนูเขาต้องลิ้นดุนนะแม่หนูเขาลิ้นดุน
โอ้ ลูกโอ้ยฉันเครียดกับลูกคนนี้เหลือเกิน
แม่ขนาดเรากินเยอะกินดังขนาดเนี้ยน้องมันยังหลับเลยอ่ะมันกินมันซะเลยไหมแม่แม่ทางเงี้ยมันหลับ
โอ้ยโอ้ยไม่ไม่ได้ลูกไม่ได้ลูกอ่ะลูกกินทรายนี่ไปก่อนลูก
เอาแม่ไม่ห้ามดิแล้วเหรอ
โอ้ไม่ห้ามแล้วลูกแม่ไม่อยากให้หนูกินหนูตัวนี้แล้ว
อ๋อก็ได้อ่ะกินทรายก็ได้
ไอ้ขันติแม่พูดเล่นลูกกินเข้าไปได้ยังไง
เราจะกินมันแม่ แม่ อันนี้ไม่ใช่ชาจริงๆนะครับทุกคนมันทำมาจากข้าวคั่วครับทุกคนจะตกใจ นี่แม่ แม่ครับผมยังไม่อิ่มเลยอ่ะกงก็ยังอยู่เลยจริงด้วยยังไม่ได้กินกงเลยแม่
อุ้ยไม่ได้นะลูกกรงนี่มันแข็งกินไม่ได้นะลูกเดี๋ยวฟันหัก
ทำไมมันจะกินไม่ได้ ก็แค่กินกรงหนูมาลองดู
ขันติ
อ๋อฮะ
โอ้
อืมอืมโอ๊ยกินได้แม่ดูดิ
ขันติ อุ้ยลูกฉันกินได้ทุกอย่างจริงๆรู้อย่างนี้จะไม่ซื้อหนูให้แล้ว
ทำไมอ่ะทำไมไม่กินหนูอ่ะเดี๋ยวรู้กินแม่ซะเลยนี่อืม
โอ้โหแค่นี้ตั้งตาโตด้วยลูกไม่ต้องไม่ต้องอ่ะอยากกินอะไรกินไปเลยลูกเพราะลูกขันติฟันแข็งแรงอยู่แล้ว
อืม อืม อืมอืมนี่ทุกคน ปิดจ็อบงานนี้กันดีกว่าทุกคน ได้กินมาแล้วนะแม่
ขัน ขันติอุ้ยตัวนี้กินไม่ได้ลูก
ตัวนี้มันน่ารักเลย
อืมตัวนี้มันน่ารักลูก
อืมอยากกินนะอืมอยากกิน
ลูกตัวนี้กินไม่ได้ลูก ขันติ
อืมเอางี้ทุกคนทุกคนคอมเมนต์กันมาเลยว่าอยากให้ตีเนี่ยกินเจ้าหนูตัวนี้ไหมถ้าอยากให้กินนะคอมเมนต์ว่าอยากให้กินไม่อยากให้กินคอมเมนต์ว่าไม่อยากไม่อยากให้กินเพราะว่าสงสารหรืออะไรก็คอมเมนต์กันมาเลยนะครับเดี๋ยวตีจะอ่านนะถ้าอยากให้กินเยอะเดี๋ยวจะกินเลยอืมอ่ะไม่เราใช้แม่กินไปก่อน
กินไม่ได้ลูก คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะ
คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงนะครับไม่ดราม่านะครับหนูเนี่ยก็เป็นหนูที่ตีเลี้ยงไว้เองนะแต่คอมเมนต์กันมาว่าอยากให้กินหรือไม่อยากให้กินบ๊ายบาย